สวีดัสสวัสดียินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง Aek008 สำหรับคลิปนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Mobile Legends กันอีกเช่นเคยครับผมคลิปนี้ผมก็จะมาจัดอันดับฮีโร่สำหรับไต่แรงซีซั่น 29 ว่ามันจะมีตัวอะไรที่น่าเล่นและน่าสนใจกันบ้างและผมขอบอกกับคุณผู้ชมไว้ก่อนว่าฮีโร่ที่ผมนำเอามาจัดอันดับผมไม่ได้อิงมาจากที่ไหนผมอิงมาจากตัวของผมเองอิงมาจากประสบการณ์ที่ผมเคยเล่นและเคยเจอในโหมดแรงว่าตัวนี้มันโหดตัวนี้มันดีผมก็จะนำมาทำคลิปจัดอันดับให้คุณผู้ชมได้รู้กันซึ่งผมบอกแบบนี้กับคุณผู้ชมทุกคลิปเลยเกรงว่าคุณผู้ชมบางคนเนี่ยอาจจะรู้สึกเบื่อและหงุดหงิดไปบ้างแต่ผมก็ต้องบอกเพราะว่ามันจะมีคนดูบางกลุ่มเนี่ยมาคอมเมนต์ด่าผมโวยผมเฮ้ยพี่ทำไมไม่มีฮีโร่ตัวนั้นตัวนี้ถ้าเกิดคุณผู้ชมคนใดมีฮีโร่ที่อยู่ในใจเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้ที่ด้านล่างใต้คลิปได้เลยช่องผมไม่ปิดกั้นความเห็นอยู่แล้วนะครับผมถ้าคุณผู้ชมอยากจะแบ่งปันความรู้และประสบการณ์เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยแต่คอมเมนต์ดีๆก็พอนะครับผมอ่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่ฮีโร่อันดับที่10กันเลยดีกว่าครับผม Let's go
The falling stars brought us here.
เรามาเริ่มกันที่ฮีโร่อันดับที่ 10 โนวาเลีย โนวาเลียเป็นฮีโร่สายนักเวทที่มีสกิลที่สามารถยิงศัตรูได้จากระยะไกล และทุกสกิลของโนวาเลียเนี่ยเมื่อใช้โดนศัตรูมันจะเปิดเผยตำแหน่งของศัตรูตัวนั้นทั้งหมด อันนี้ก็คือข้อดีของมันเลย แต่ข้อเสียของมันก็คือตัวของโนวาเลียเนี่ยมันจะไม่มีสกิลที่สร้างความเสียหายเป็น AOE หลายคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยพี่และสกิลที่ 1 ของมันล่ะสำหรับผมแล้วเนี่ยสกิลที่ 1 ของโนวาเลียเนี่ยมันก็ไม่ได้หวังผลอะไรได้มากขนาดนั้น สกิลที่หวังผลได้ของโนวาเลียเนี่ยมันจะไปอยู่ที่สกิลที่ 2 เป็นส่วนใหญ่ นอกจากเปิด map ที่โนวาเลียเปิดให้เพื่อนร่วมทีมได้แล้วเนี่ยถ้าเกิดเรายิงสกิลที่ 2 ไม่โดนเนี่ยตัวของมันก็แทบจะทำอะไรไม่ได้เลย นอกจากว่ามันจะอยู่ในมือคนที่ยิงแม่นจริงๆอะนะ
It is in despair that I see the fondest hopes.
เรามาต่อกันที่ฮีโร่อันดับที่ 9 นาธาน นาธานเป็นฮีโร่สายนักยิง ที่ไม่ว่าการโจมตี basic หรือการโจมตีด้วยสกิลของเขาจะสร้างความเสียหายเป็นเวททั้งหมด แถมยังมี Attack Basic ที่ไวอีกด้วย เวลาที่ผมเล่นแท้งและเจอเจ้าตัวนาธานเนี่ยผมเกลียดมากๆเลยคุณผู้ชม เพราะว่าการที่จะออกของมาป้องกันเขานั้นมันยาก เพราะว่าเจ้าตัวนาธานเนี่ยมีความเสียหายเพิ่มเติม ที่จะเพิ่มขึ้นตามพลังเวทของเขา ต่อให้คุณเป็นแท้งหรือมีกันเวทเนี่ยถ้าเกิดโดนตีรัวๆเนี่ยคุณก็มีสิทธิ์ร่วงได้เหมือนกัน และถ้านับตัวบางๆด้วยกันแล้วเนี่ยยิ่งไม่ต้องพูดถึงเลยคุณผู้ชม เรามาต่อกันที่ฮีโร่อันดับที่8 Helcurt Helcurt เป็นฮีโร่สายนักฆ่าสำหรับผมแล้ว Helcurt ถือว่าเป็นฮีโร่อีกหนึ่งตัวที่สามารถเข้าไปล้วงฮีโร่สายนักเวทและนักยิงได้ง่ายเพราะว่าตัวของมันมี skill ultimate ที่สามารถปล่อยหมอกออกมาได้ซึ่งหมอกของมันจะทำให้ระยะการมองเห็นของฮีโร่ฝั่งศัตรูนั้นแคบลงมันจะทำให้เราไม่รู้เลยว่า Helcurt เนี่ยจะเข้าโจมตีเราจากทางไหนแถมเจ้าตัวยังมี skill ติดตัวที่สามารถใบ้ skill ฮีโร่ฝั่งศัตรูได้อีกถ้าเกิดเจอ Helcurt และไม่มี tank หรือ support คอยป้องกันนักยิงดีๆเนี่ยนักยิงโดนฆ่ารัวๆแน่นอนครับผม
I, Minotaur, will finish off what was left undone.
เรามาต่อกันที่ฮีโร่อันดับที่7ไมโนทอร์ฮีโร่ตัวนี้เป็นฮีโร่สาย tank support สำหรับผมแล้วเนี่ยผมขอแนะนำฮีโร่ตัวนี้เป็นพิเศษเลยตัวของมันไม่ได้ติด meta ก็จริงแต่ประโยชน์ของมันเนี่ยผมบอกเลยว่า very good ครับผมเพราะว่าแท้งตัวนี้เป็นฮีโร่สายแท้งที่ผมเล่นเป็นประจำซึ่งประโยชน์ของมันข้อแรกก็คือสามารถยืนได้ 2. มี skill ที่สามารถ support และ heal ให้กับเพื่อนร่วมทีม 3. มี skill ที่สามารถทำจังหวะใน team fight ได้ดี ข้อ 4 skill ติดตัวของเขาเมื่อเราใช้ skill knock up โดนฮีโร่ฝั่งตรงข้ามมันจะลดพลังป้องกันกายภาพและพลังป้องกันเวทของฮีโร่ฝั่งศัตรูลงซึ่งถึงตัวของมันเนี่ยจะไม่ได้ถึกและยืนได้จ๋าๆเหมือนกับฮีโร่สายแท้งตัวอื่นแต่ผมมองว่าประโยชน์และความสามารถของมันเนี่ยมีเยอะแน่นอนครับผม
Everything engulfed in flames.
เรามาต่อกันที่ฮีโร่อันดับที่ 6 วาเลีย วาเลียเป็นฮีโร่อีกหนึ่งตัวที่มี skill ที่สามารถปั่นป่วน team fight ได้เป็นอย่างดี และเวลาที่ผมเจอฮีโร่สาย fighter ที่มี skill พุ่งเข้ามาหาเราตรงๆ ผมมักจะหยิบวาเลียมาแก้ทาง เพราะว่าเวลาฮีโร่ fighter พวกนี้เจอวาเลียมันจะเข้าถึงตัวเราได้ยาก เพราะวาเลียมีทั้ง slow stun และ skill ที่สามารถผลักฮีโร่ฝั่งตรงข้ามออกไปได้ และมี skill ที่สามารถแก้ทางพวกฮีโร่ที่มี skill ฟื้นฟูและดูดเลือดได้อีกด้วย ยิ่ง patch ปัจจุบันอัลฟายิ่งได้รับความนิยมพอสมควร ผมจึงมองว่าวาเลียนี่แหละที่จะพอหยิบนำมาต่อกรฮีโร่อัลฟาได้
Popple and Kupa are the best partners in the world!
เรามาต่อกันที่ฮีโร่อันดับที่ 5 สำหรับคุณผู้ชมแล้วฮีโร่สายนักยิงที่สามารถกดเลนฮีโร่ฝั่งตรงข้ามได้ดีคือตัวอะไร บางคนอาจจะนึกถึงเมลิซ่า บางคนอาจจะนึกถึงโบตี้ บางคนอาจจะนึกถึงเบียทิก แต่สำหรับผมแล้วในหัวของผมมีแค่ตัวนี้ตัวเดียวก็คือโปโปและคูป้า เพราะว่าตัวของเขาสามารถส่งสุนัขของเขาเนี่ยให้ไปกัดฮีโร่ฝั่งตรงข้ามได้ และสุนัขของเขาก็ไม่ใช่ว่าจะกัดเบาๆเลย ซึ่งมันสามารถใช้กดเลนฮีโร่ฝั่งตรงข้ามได้ดีพอสมควร แถมตัวของเขายังสามารถวางกับดักเปิดพุ่มได้เองโดยไม่ต้องพึ่งแทงพึ่ง sup ให้มาเดินให้ด้วย
I will choose my own path.
ต่อมาฮีโร่อันดับที่ 4 อาร์ลอสถ้านับช่วงเวลาแรกๆจนถึงปัจจุบันที่ฮีโร่ตัวนี้เข้ามาเนี่ยอาร์ลอสถือว่าเป็นฮีโร่อีกหนึ่งตัวที่ถูกแบนบ่อยใน rank มากๆและในการแข่ง Pro League เนี่ยก็ถือว่าเป็นฮีโร่อันดับต้นๆที่ถูกหยิบนำมาใช้เลยเพราะว่าฮีโร่ตัวนี้มีทั้ง damage CC และ skill ที่พุ่งชวิบชวับไปมาจับตัวได้ยากเป็นฮีโร่ fighter อีกหนึ่งตัวที่มี skill ค่อนข้างครบเครื่องกันเลยทีเดียวถ้าผมไม่ให้มันอยู่ในคลิปจัดอันดับเนี่ยก็คงจะแปลกน่าดูนะ
I am the priestess of primal lightning, the hunter of all the evil gods!
เรามาต่อกันที่ฮีโร่อันดับที่ 3 อีดิท อีดิทเป็นฮีโร่สายแทงนักยิงที่มี skill ขัดและทำจังหวะให้กับเพื่อนร่วมทีมได้ดีในระดับหนึ่งและเมื่อตัวของเขาสะสมหลอดขาวเต็มแล้วและเปิดใช้งาน skill ultimate ตัวของเขาจะเปลี่ยนรูปแบบการโจมตีให้กลายเป็นนักยิงทันทีคุณผู้ชมคนใดที่เล่นอีดิทบ่อยๆก็น่าจะรู้ดีพอเวลาตัวของเขาเปิด skill ultimate ตัวของเขาจะได้รับดูดเลือดและพลังโจมตีที่รุนแรงมากๆซึ่งทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยวงแตกได้เลย damage มันแรงซะจนในใจอุทานออกมาว่าโอ้โหนี่มันแทงจริงๆเหรอวะ
May the blood of my enemies flow from my spear!
เรามาต่อกันที่ฮีโร่อันดับที่ 2 มินซิตา พูดได้เต็มปากเลยว่าตั้งแต่ตัวนี้ถูกปรับ skill มาใหม่ตัวของมันก็ได้รับความนิยมเพิ่มมากขึ้นแถมยังเป็นฮีโร่อันดับต้นๆที่ติด top ban ใน rank เลยเพราะว่าตัวของมันสามารถหยิบนำไปเล่นได้หลากหลายตำแหน่งไม่ว่าจะเป็นโรมมิ่งหรือ solo lane และเป็นตัวที่สามารถแก้ทางพวกฮีโร่สายนักฆ่าหรือพวกที่มี skill พุ่งได้อีกด้วยผมเชื่อว่าผู้เล่นสายนักฆ่าหลายๆคนเนี่ยคงไม่อยากเจอฮีโร่ตัวนี้แน่นอนเพราะว่ามันเป็นตัวที่มี skill ขัดและมี skill ที่สามารถ stun ศัตรูเนี่ยได้เยอะพอสมควร
Test. Alpha is online.
เรามากันที่ฮีโร่อันดับสุดท้ายของเราอันดับที่ 1 อันฟา ณ patch ปัจจุบันฮีโร่ตัวนี้ได้รับสมญานามว่าเจ้าพ่อ damage ขาวเพราะอะไรไม่ว่าจะเป็น skill ติดตัว skill ที่ 1 skill ที่ 2 skill ที่ 3 ของเขาเนี่ยจะสร้างความเสียหายเป็น damage ขาวทั้งหมดแถมตัวของเขายังมีดูดเลือดและ skill cooldown ที่ค่อนข้างไวอีกด้วยถ้าเกิดไม่มีตัดเลือดหรือ damage ที่มากพอเนี่ยเอาอันฟาลงยากมากๆเลยครับผม ก็จบกันไปแล้วสำหรับคลิปจัดอันดับฮีโร่ไต่ rank ซีซั่น 29 ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ต่อๆไปด้วยนะครับผมฮีโร่ที่ผมเอามาแนะนำคุณผู้ชมผมจะพยายามหลีกเลี่ยงฮีโร่ที่มันโดนแบนบ่อยๆต่อให้ตัวของมันจะติด beta แต่ถ้าถูกแบนเนี่ยเราก็ไม่ได้เล่นอยู่ดีในคลิปนี้จึงมีฮีโร่บางตัวที่อาจจะอยู่นอก beta ไปบ้างก็ขอให้คุณผู้ชมเข้าใจตรงจุดนี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับ